สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับ iQOO Z9 Turbo ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้มาเล่นเกม Genshin Impact ให้ดูนะครับ มาดูกันนะว่า Snapdragon 8s Gen 3 ใน iQOO Z9 Turbo ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้เข้าไทยนะครับ ถ้าใครจะสั่งเนี่ยก็ต้องเป็นเครื่องหิ้วนะ ผมก็แปะลิงก์ร้านมาให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลย สามารถไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้เครื่องนี้นะ เกม Genshin Impact นะครับ เราจะปรับสุดเลยละกันนะครับสำหรับเกมนี้มาดู setting กันก่อนนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมได้ลองเล่นแบบขำๆให้ดูแล้วนะครับ ในคลิปแกะกล่องเราจะ setting นะครับเป็นสูงสุด แล้วก็เปิด 60 เฟรมเหมือนเดิมตามนี้นะครับ setting เรา แล้วก็ตัวเกมนะครับ เราจะเปิดตรงนี้ครับ game mode นะครับ เราจะเปิดเป็น monster เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็อัดหน้าจอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ตามนี้นะครับ setting หลักๆนะที่ผมจะเล่นมา เราก็จับเวลานะครับ เราจะเล่นสักครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกราฟ FPS กันนะว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับ นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนไม่รู้นะ ถือว่าลื่นไหมก็ลื่นเลยนะ เนี่ยมัน 60 เฟรมนะครับ 61.5 เฟรม ปรับสุดนะครับ โอ้ย ลื่นเลยอะแต่เรื่องความร้อนเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ มาเดี๋ยวผมวัดให้ดูก่อนเลยนะว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยความร้อนเป็นยังไง 41 นะครับ ตามนี้ความร้อนเนี่ยอยู่ในระดับเริ่มต้นนะครับ มาเราลองสู้เลย อุ้ยลื่นเลยอะดูดิ 60 อะ นี่เป็น CPU ตัวใหม่ด้วยนะ มาพร้อมกับ ROM Origin OS ที่สุดลื่นนะครับ ก็จะลื่นแบบนี้เลยนะ ดูดิ ลื่นแบบ เนี่ยมีแบบ 56 เฟรมบ้างนะครับ
Rain outlines your fate. Born of ice and frost.
48 มีร่วงบ้างนะครับทุกคน
Know my sword.
นี่แต่ก็กลับขึ้นมาได้นะ เนี่ยกลับขึ้นมา 50 ได้
Blaze over.
นี่กด skill ไปอุ้ยลื่นๆเลยอะกด skill แต่จะตายแล้ว
Ice and frost. Next time.
เดี๋ยวผมมี test เกมใหม่ด้วยนะครับ เกมที่แบบเหมือน Genshin นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยดู Genshin ไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผมจะแยกให้นะครับสำหรับเกมที่แบบกินสเปคนะ เดี๋ยวผมจะแยกเป็นคลิปๆให้นะ โอเค เพราะว่าที่ผมแยกเนี่ย เดี๋ยวจะต้องเอามา vs กับต่างรุ่นกันด้วยนะทุกคน มันจะได้แบบดูง่ายๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราวาร์ปไปที่อื่นดีกว่า ตรงนี้แบบจะตายแล้ว วาร์ปไปนี่หน่อยละกันฟึบเนี่ยการทัชอะไรก็ดีเลยนะ ตัวนี้ แสงเนี่ยผมเปิดประมาณนี้นะ เอาแบบเบาลงหน่อยละกันนะครับ กล้องมันจะฟุ้งนะทุกคน เวลาอัดในกล้องเนี่ย แสงหน้าจอมันจะฟุ้งๆนะครับ เพราะว่าความสว่างสูงสุดเนี่ย 4,000 นิตนะครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะ ดู โอ้กราฟิกแบบสวยมาก ดูพระอาทิตย์ตกนะครับ เนี่ย โอ้โห ภาพโคตรสวย นี่ลองบินดู ดูดิ ดีมากนะทุกคน เดี๋ยวเราจะวัดอุณหภูมินะครับ ทุกๆ10นาทีแล้วกันนะ เนี่ยอันนี้แบบสะบัดไปสะบัดมานะครับ 50 เฟรม 53 เฟรม ตอนนี้ความร้อนเนี่ยเหมือนจะเริ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ นี่ตอนนี้เราก็อยู่แบบ ตรงน้ำตกเลยนะทุกคนเนี่ยแบบ มีกราฟิกเยอะๆ มีภูเขา มีต้นไม้นะครับ เฟรมก็วิ่งตามนี้เลยนะทุกคนดูดิ ถือว่าดีเลยนะครับ ในราคาแบบหมื่นแบบ 10,200 อ่ะ เครื่องนี้นะ ผมได้มา 10,200 นะครับ เครื่องนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ ประตูวาร์ปเหรอ อะไรเนี่ย กระโดดได้ด้วย มันคืออะไรสักอย่าง นี่มาอยู่ตรงนี้ก็คือลื่นเลยนะเนี่ย 60 เฟรม สบายๆนะครับโอ้ยไอตัวนี้น่าจะโหดนะเนี่ย มา สักหน่อยละกัน โอ้ไม่เข้าเฮ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่
Rain outlines your fate.
นี่ตัวละครใหม่นะครับ ที่ผมได้มา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยิงไปดิเนี่ยเป็นไง
This is long overdue.
อันตีไป โอ้
We're way behind schedule.
เวล69เฮ้ย เอาว่ายน้ำเฉยเลย
This isn't good.
เอ้ยเอ้ย ขึ้นก่อน
Huh?
มาดิ
No, my sword. Delved into destiny.
กดอันตีไป อัน ตีไปอีก คือตอนนี้เฟรมลงมา 47 แล้วนะครับ อ้าว ตาย มันใกล้ตาย มันก็ใกล้แล้ว แน่ลงน้ำอีกแล้ว โอ้ย หลบก่อน หลบก่อน มาดิ ขึ้นมา
Time to act.
มันไม่ขึ้นมา ไม่ขึ้นไม่ยิงเลย
No touching.
แข่งแล้ว อันติไป เฮ้ย กลางอากาศ เรียบร้อย ได้อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มา เดี๋ยวเราวาร์ปไป ตรงอื่นกันบ้างนะครับ นี่ตรงนี้เลย ฝนตกฟ้าร้อง บินเล่นหน่อยละกัน ดูดิ ตอนนี้อัดหน้าจอมา 7 นาทีแล้วนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเราอัดหน้าจอไปด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้อัดหน้าจอเนี่ย ก็จะเล่นลื่นกว่านี้นะครับ สะบัดไปสะบัดมานะครับ ลองความแหลก ไม่แหลกเลยลงไป
Witness the power of Guhua. Let me scribe.
โอ้ย ตายเลย
Outlines your fate. Fate is upon you.
เนี่ย ทำได้ดีเลยนะครับ
Destiny cannot be denied.
เฮ้ย นี่มี 44 เฟรมแล้วนะ โอ้ย ตีไม่เข้าแล้ว ไปดีกว่า หรือว่าเราจะให้มันฆ่าเราแล้วก็รีเลือดนะ อย่างนั้นน่าจะได้นะ
Time to act. Huh? No, my sword! Let me weave you a verse. I can no longer hold back.
นี่ ตายดิ ไม่ตายโคตรอึด มาครับ ตอนนี้ 10 นาทีแล้วนะ เดี๋ยววัดอุณหภูมิกันนะ ฟึบ นี่ 46 องศานะครับ 46.5 องศานะทุกคน ในการอัดหน้าจอแล้วก็เล่นไปด้วยนะครับ ภายใน 10 นาทีนะ มา เดี๋ยวผมจะไปหาแบบลงดันไหม หรือว่าจะไปทะเลทรายก่อน เดี๋ยวทะเลทรายค่อยไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงดันเจียนกันนะครับ ดันเจียนน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า ผมไปที่ตรงนี้แล้วกัน น่าจะเป็นทางเข้าดันเจียนนะครับ โอ้ แต่เลือดเราไม่เต็มเลยนะ ในดันเจียนนี่ผมว่ามันไม่น่าจะแหลกอะไรนะ เพราะว่ามันแบบไม่ได้อยู่ในแมปใหญ่ๆหรือเปล่า ในดันเจียนก็คือโคตรลื่น หรือว่าใครอยากให้ผมเทสอะไรเพิ่มเติมนะครับ ลองคอมเมนต์มาได้นะ ตรงไหนที่มันแบบใช้แบบทรัพยากรใช้ CPU หนักๆเนี่ย ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะ
Rain outlines your fate.
นี่จะไป
Huh?
นี่อ่ะ
Witness the power of Guhua.
อันนี้อะไรเนี่ย คือตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยทำไมโดนตีบ่อย โดนตีหนักมาก
Time to go. Rain outlines your fate.
Rain Cutter. For Rex Lapis.
ดิ ลื่นๆ สบายๆกด skill รัวๆนะครับ
Let me weave you a verse.
ให้ดัน 60 เฟรมแบบ นิ่งๆเลย ท้าทายสำเร็จ โอเค แล้วเราจะออกยังไงอะ กดวาร์ปเลยได้ไหม เดี๋ยวผมไปลองแบบ ดันที่อื่นบ้างนะครับ เหมือนจะไม่มีเลยนะเนี่ย อันนี้ใช่ดันไหม ไม่น่าใช่นะครับ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาที่ทะเลทรายเลยแล้วกันนะครับ มาครับ เรามาอยู่ที่ทะเลทรายแล้วนะ นี่ 60 เฟรม นี่ มีแบบ แกว่งๆบ้างนะครับ มา เอ้ย ร่วง หมดแล้วเหรอนี่ อยู่นู่น นี่ ลองบินเล่นนะครับ ลื่นๆเลยนะ เฮ้ย นี่อะไรอะ เนี่ย มันก็ยังได้แบบ 40 เฟรม 50 เฟรมอยู่นะครับ 49 46 43 นะ ผมยังไม่เห็นมันแบบต่ำกว่า 40 นะครับ ตั้งแต่เทสมา นั่งทำอะไรกันเนี่ย เยอะเลย
No touching.
โอ้ย
This is long overdue. Huh? Rain outlines your fate. Rain Cutter. Born of ice and frost. For Rex Lapis.
นี่ เป็นไงล่ะ
Out of the frying pan, into the fire.
ลื่นๆนะทุกคน โอ้ย
No, my sword.
มันติไป นี่ 41 41 ยังไม่มีเลข 3 นะ เหมือนจะได้เปิดกล่องนะครับ
If we bury it,
ได้ที่ซูม
maybe it'll spring back to life.
นี่ตรวจสอบอะไร โอเคเราไปที่อื่นกันดีกว่านะครับแมปทะเลทรายก็ ใช้ได้นะ19นาทีแล้วนะ19นาที40วิมาลองวัดอุณหภูมิกันนะครับเล่นแช่มา20นาที อุณหภูมิเนี่ยเหมือนจะคงที่นะครับอยู่ที่ 46.5 นะเพราะว่าตัวนี้ก็ใช้ระบบระบายความร้อนที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ย43นะครับดูกราฟิกดูภาพเนี่ยโคตรสวยเลยนะแมปใหม่ตรงนี้นะครับ ดูดิโอ้โห สวยมาก โอ้อะไรเนี่ย ฟึบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ อ๋อนี่เหมือนเคยเล่นแล้วนะ มันจะบินใช่ไหม ไม่เห็นไปเลย ปึ๊บ ตีไม่ได้ เดินเล่นนะครับอันนี้ เหมือนจะมีอะไรโจมตีเรานะ เฮ้ย38 39นะ
Boba, get them!
มีเลข3มานะครับ คุ้มไหมกับราคา 10,000 บาทนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะ
Out of the frying pan,
เอามาเล่น Genshin นะครับ ตอนนี้เครื่องก็อุ่นๆนะครับไม่ถึงกับ ร้อนนะครับแต่ก็อุ่นนะครับค่อนข้างไปทางร้อนนะแต่ยังไม่ถึงกับร้อนมากนะครับ จัด ไป skill เนี่ยพอตอนกด
Blaze over.
skill นี่มันลื่น จริงๆนะ
We're way behind. No touching. Next on the agenda. Boba, get them!
ulti ไปที ไอตัวนี้เรียบร้อยแล้วเก็บของเก็บของ ลงน้ำอีกแล้ว อ้าวตาย เฮ้ยตัวอะไรน่ะ เรียบร้อย มาเดี๋ยวผมจะ warp ไปที่ map เดิมดูนะครับดูนะว่า frame rate มันจะขึ้นหรือเปล่า น่าจะตรงไหนน่าจะตรงนี้นะที่เรา warp มาทีแรกนะครับ คือตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่50เฟรม60เฟรมนะ ดูอันนี้คือเราไปเล่นมาแล้ว20นาทีนะ เฟรมก็ยังได้แบบ50-60นะครับ โอ้ตัวอะไรเนี่ย มา
No, my sword!
ถ้าแบบซื้อไปเล่นแล้วก็ติดพัดลมเนี่ยผมว่าเล่นได้แบบสบายๆนะ คือมือถือที่จะเล่นเกมเนี่ยผมก็แนะนำให้ติดพัดลมนะครับ มันจะเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะ ผมก็มีคลิปรีวิวพัดลมไว้แล้วนะ มีตอนนี้เนี่ยมีอยู่หลายรุ่นด้วยกันนะครับ ลองไปเลือกดูนะครับ ลองผ่านกลางหุบเขาดูนะ เฮ้ยเหมือนเราจะตกหรือเปล่าเนี่ย ขึ้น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  โอ้ ทันอยู่ หมุน มันจะพาเราไปไหนอ่ะเนี่ย เฮ้ย บังคับเองด้วย โอเค งั้นผมไปกะนี้แล้วกันนะ อ๋อ อ่ะ ถ้าโดนอีกอ่ะ ไม่เห็นเป็นเลย 37 เฟรมนะครับ
This is long overdue. Access, I can fix it.
เรียบร้อย มา เราไปจบกันที่ทะเลทรายแล้วกันนะครับ
Rex Lapis.
อ้าว
I'm
ตายเลย
sorry.
ตอนนี้เราพร้อมเรียบร้อยนะครับ ยิงไป อ้าว อุ้ย มันฟื้นแล้ว อุ้ย โอ้ มันยิงอะไรอ่ะ
Next on the agenda.
นึกว่ามันจะยิงลำแสงได้นะ
Yeah, next on the... Nice and spicy! Witness the power of Guhua.
ดู โอ้ยโอ้ยโดนยิง โดนยิง
Fire, fire, pants on fire! Hey, yeah! Boba, get them!
No touching. I just wake up.
โอ้ยผมว่าเราไม่น่าไหวละไปดีกว่านะ มาครับเดี๋ยววัดอุณหภูมิให้ดูนะครับเล่นไปทั้งหมด31นาทีนะครับแบบอัดหน้าจอนะกับเกม Genshin Impact มาสรุปท้ายคลิปกันนะครับ 47.7 องศานะครับเกือบ 48 นะเป็นอุณหภูมิที่วัดได้นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราอยู่ดัดหน้าจอนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกราฟ FPS กันนะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเกม Genshin Impact เล่นไปทั้งหมดนะครับ31 นาทีนะ Genshin Impact FPS เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 51 เฟรมนะครับดูกราฟนะครับก็ตามนี้เลยนะครับมีแบบช่วงที่แบบ 60 นิ่งๆก็มีนะต่ำสุดเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็น่าจะประมาณ 37 39 นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ถ้าแบบไปที่แบบแหลกๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 49 47 นะครับต่ำสุดก็ 42 นะครับแต่ก็จะมีแบบบางช่วงที่ไปแบบ 37 39 บ้างนะครับแต่น้อยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเกมกับ iQOO Z9 Turbo ตัวนี้กับเกม Genshin Impact นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยผมแปะลิงก์ร้านมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้ว